เมื่อคุณมาอยู่กับฝรั่งแล้วฝรั่งไล่คุณออกจากบ้าน หรือกรณีที่คุณนั้นแต่งงาน แล้วสามีฝรั่งของคุณนั้นไล่ออกจากบ้าน แนวทางการแก้ปัญหาต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe ติดตามให้ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ใครมีคำถามทุกคำถามมีคำตอบให้กับคุณนะคะ คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ พิมพ์มาตอบให้กับทุกคน โค้ดวันนี้ที่อยากที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือ การเล่นเว็บเดทออนไลน์ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน หากคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังใคร เป็นคนที่น้ำเต็มแก้วอยู่ตลอดเวลา โอกาสที่คุณจะถูกสแกมเมอร์ต้มก็มีมากขึ้น ผู้ชายที่ส่งหรือโอนเงินมาให้กับคุณ ไม่ว่าจะโอนมามากหรือน้อยเท่าไหร่ คุณจะไม่เสียอะไรเลยจำไว้นะคะ วันนี้คอนเทนต์ที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ กรณีที่ฝรั่งไล่คุณออกจากบ้านนะคะ คุณจะทำยังไง แล้วก็มีเรื่องราวอุทาหรณ์ของสาวไทยที่ถูกแฟนฝรั่งไล่ออกจากบ้านนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ สาวไทยนะคะ ที่เจอกับแฟนฝรั่งแล้วถูกแฟนฝรั่งนั้นไล่ออกจากบ้านนะคะ สาวเจ้าคนนี้นะคะก็คือเป็นสาวที่มองหาแฟนฝรั่งเหมือนกับเพื่อนๆในหลายคนนะคะ วันหนึ่งนะคะเขาไปจ้างบริษัทรับจัดหาคู่ให้ เพราะบริษัทรับจัดหาคู่ส่วนมากนะคะ เขาจะบอกคุณเลยนะคะว่าไม่ได้ภาษาก็หาแฟนฝรั่งได้ ไม่ได้ภาษาก็หาสามีฝรั่งได้ เพราะอะไรเพราะเขาเป็นมีล่าม มีล่ามที่ช่วยแปลที่ช่วยดูให้กับคุณ สาวเจ้าคนนี้นะคะก็คือ นำเงินนะคะ เงินที่ตัวเองมีเก็บสะสมไปนะคะแล้วก็ไปจ้างบริษัทรับจัดหาคู่หาให้ แล้วมีฝรั่งคนหนึ่งมาสนใจ ตลอดระยะเวลาที่ฝรั่งมาพูดคุยหรือว่า เจอกันนั้นจะเจอกันที่บริษัท คุณอยากพูดอะไรนะคะ ฝรั่งเขาอยากสื่อสารอะไร เขามีล่าม มีล่ามเป็นตัวช่วย เมื่อวันดีคืนดีที่ทุกอย่างมันโอเค มันไปด้วยกันได้ มันไปด้วยกันอย่าง perfect ไม่ว่าจะออกเดทด้วยกันก็มีล่ามไป ไปเจอกันก็มี ล่ามเป็นผู้สื่อสารให้ คือสาวไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย อาจจะได้เล็กๆน้อยๆใน yes no okay hello แค่นั้น แต่ในเรื่องของ deep detail หรือว่าการพูดคุยกันนั้น ผู้หญิงไม่รู้นะคะ ไม่รู้ไม่สื่อสารไม่เป็น พอหลังจากที่จบนะคะ จบการจ่ายเงินทุกอย่างนะคะ ผู้ชายก็อินไว้ผู้หญิงนะคะ เชิญผู้หญิงมาที่ต่างประเทศ คราวนี้นะคะก็คือผู้หญิงนั้นจะต้อง ด้วยตัวเอง ทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวเองทุกอย่าง เพราะอะไร เพราะตอนนี้ไม่มีล่าม มาอยู่ด้วยกันนะคะ มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวมาอยู่ด้วยกันได้สักพัก สื่อสารกันไม่เข้าใจ เพราะผู้หญิงนั้นไม่ได้ภาษาตั้งแต่แรก ผู้ชายพูดซ้ายผู้หญิงพูดขวานะคะ สื่อสารกันไม่ได้คราวนี้ทำไงฝรั่งอัญเชิญเตะออกจากบ้านนะคะกรณีนี้นะคะ ผู้หญิงนะคะหกระเหินนะคะ ดิ้นรนตัวเองไปที่สนามบินนะคะ สนามบินติดต่อครอบครัวที่ไทย ให้ครอบครัวที่ไทยช่วยเหลืออะไรต่างๆนะคะ หาคนซื้อตั๋วซื้ออะไรให้ส่งให้กลับมา ไทย อันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับแหนหลายคนแหนหลายคนเวลาที่พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าโพสต์ในเรื่องของภาษา บางคนจะมาเถียงนะคะ ว่าเขาไม่ได้ภาษาเขาก็ยังมีผัวฝรั่งได้อะไรต่างๆแต่โชคชะตาของคนเราไม่เหมือนกัน ยิ่งคุณมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะงานงอก และแหนหลายคนที่อยู่ที่ไทยนะนะคะ ที่อวดอ้างสรรพคุณกันทั้งหลายว่าไม่ได้ภาษาก็มีผัวฝรั่งได้อะไรต่างๆวันหนึ่งที่ผัวฝรั่งนะคะล้มหายตายจากไป จะไปติดต่อสถานทูตก็ไม่รู้นะคะ จะติดต่อญาติโกโหติกาเขาก็ไม่รู้ ดังนั้นภาษาอังกฤษถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ มันไม่ได้ ใช้ในวันนี้แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ในอนาคต ดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้ กรณีที่คุณนั้นแต่งงานมากับฝรั่งมาด้วยวีซ่าแต่งงานมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าอะไรก็ตามนะคะ คุณมาแต่ตัวหิ้วกระเป๋ามาอยู่บ้านผู้ชาย นะคะ คุณเป็นเมียอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในหลายคนที่เคยเห็นนะนะคะเขาก็จะมาพูดนะคะว่าสามีเขานั้นพูดข่มมาทำร้ายจิตใจ ทำร้ายจิตใจ verbal abuse พวกนี้นะคะ ก็คือทำให้เราทุกข์ทรมานเสียความรู้สึกเสียใจ นะคะ เป็นผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรา กรณีที่เราแต่งงานมานั้นผู้ชายไล่เราออกจากบ้านถามว่าเราออกไหม พิมพ์แนะนำนะคะว่าโดยในหลายคนจะแนะนำนะคะว่าไม่ให้ออก แต่หากกรณีเล็งเห็นถึงความไม่ปลอดภัยให้คุณแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจแล้วก็เก็บหลักฐานนะคะ เก็บหลักฐานทุกอย่างผู้ชายด่าคุณตีคุณอะไรต่างๆหากกรณีผู้ชายตีคุณ คุณจำเป็นที่จะต้องไปหาหมอนะคะ หาหมอถ่ายรูป เก็บหลักฐานอะไรไว้ต่างๆ เพราะสิ่งต่างๆพวกนี้มันสำคัญกับตัวเรา หากกรณีในหลายคนที่มาด้วยวีซ่าคู่หมั้นหรือว่าอะไรต่างๆอย่างในอเมริกามาแล้วนะคะ บางคนได้กรีนการ์ดสองปีแล้วจะหย่า และนี่ในการต่อกรีนการ์ดสิบปีมันก็จะยาก แต่หากกรณีที่คุณมีหลักฐาน ว่าสามีของคุณนั้นมันด่านะคะ บ้านเราด่ากันนะนะคะ สามีภรรยาเขาจะมองว่าเป็นเรื่องสามีภรรยา แต่หากกรณีที่ต่างประเทศหากคุณ record ข้อมูลไว้นะคะ อัดเสียงเอาไว้ว่าเนี่ยเขาด่าฉันหรือว่าอะไรต่างๆ คุณก็สามารถที่จะเอาเป็นหลักฐานยื่นในการอ ขอ green card ได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ หากกรณีนั้นสามีทำร้ายสามี ทำให้เราเสียความรู้สึกบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ และในกรณีที่เราแจ้งความนะแจ้งความกรณีที่สามีนั้นนะคะไล่เราออกจากบ้านหรือว่าอะไรต่างๆเราต้องพิจารณาในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะเราอาจจะขอ police order นะคะไม่ให้ผู้ชายเข้าใกล้เราในรัศมีที่เท่าไหร่อะไรต่างๆคือในต่างประเทศเขาจะเป็นพวกนี้นะคะดังนั้นพิมพ์ฝากไว้นะคะว่าหากกรณีเจอกับตัวนะคะ ให้หาทางขอความช่วยเหลือ อย่านิ่งนอนใจผู้หญิงไทยในหลายคนกลัว ว่าตัวเองไม่ได้ภาษาหรือว่าอะไรต่างๆสามีทุบสามีตีอะไรต่างๆก็ทน ไม่ยอมไปหาหมอหรือว่าอะไรต่างๆวันดีคืนดีนะคะ มันอาจจะเป็นมากกว่านั้น ดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่ง ทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ ก็แอดไลน์ดีพิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้ หรือให้เขียนโปรไฟล์ หรือสมัครเว็บเดทนะคะ วันนี้ก็มาพบกันแค่นี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ